ว่าถ้าเราไปทำข้าวอะไรมั่งนะ อันนี้ทำข้าวไม่ใช่กินตังนะ ไม่ใช่มือก็รีวิวนะก็รีวิวก็กินตัง
ไปท้าว่าเบื่อลงไปทีที่ไปเลย โอ้กว้างกว้างเห็นคนเตี้ยกันอยู่เนอะมองว่าเป็นกาเบียก็ไม่ได้กินพวกกันเลย สำนักงานเลยพวกมันไม่เกี่ยวแต่ว่านี่ไม่ได้ถึงไหน ผมเห็นว่า มันเกิดดำรงไว้นั่น
จะดูไม่แปรปักปุ่มปากแปรปักเปลือได้เหรอ
แปรแปร
แปรปักเปลือได้แล้ว
ผมเชื่อว่าได้ไม่ได้ไม่มากเลยไปใจ
แต่ว่า
ผู้ใหญ่กินหมด ไอ้แม่แดงเหลืองว่าไม่มีเลือดว่าเลือดแต่การตังอยู่
เอาก็เริ่ม
ครับก็อยากทราบความเคลื่อนไหวในกลุ่มของ คุณสมชายก่อนนะครับเกี่ยวกับที่มีกระแสจะ ย้ายพรรคแล้วก็มีพรรคการเมืองอื่นๆเข้ามาทาบทามในขณะนี้
ผมก็เห็นแล้วมีข่าวอยู่ทั่ว ว่ากลุ่ม บ้านใหญ่ตรัง มั่งบ้านใหญ่สุราษฎร์ธานีมั่ง จะไปซบภูมิใจไทยผมก็ได้ยินข่าว แต่ผมเองไม่เคยพูดนะ ผมไม่เคยพูดว่าไปพรรคไหน ผมยืนยันว่าวันนี้ผมยังอยู่ประชาธิปัตย์ ยังอยู่ประชาธิปัตย์ แม้ว่าประชาธิปัตย์เขาจะแตกกันเป็นเสี่ยงๆแล้วก็ตาม ใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ใครจะเป็นเลขาธิการพรรคกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่ผมก็ไม่ทราบความเคลื่อนไหว ผมก็ไม่ไม่เคยขึ้นกรุงเทพมาหลายปี ผมอยู่พื้นที่ แต่ว่าข่าวมาออกไปอย่างนั้น อาจจะเนื่องมาจากว่าท่านเนวินชิดชอบ กับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการและคณะได้เกียรติมาเยี่ยมเมื่อ ต้นเดือน นะฮะเมื่อต้นเดือนผ่านมาให้เกียรติมาเยี่ยมแล้วก็ มาเชิญชวนถึงบ้าน เหมือนถ้าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาสู่ขอ นะผมก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าก็มาเชิญชวน ทางผมก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง สำหรับเบอร์หนึ่งของภูมิใจไทยที่มาถึงบ้าน และก็ยังเคยนึกย้อนไปถึงเมื่อ สองปีที่แล้วที่ท่านอนุทิน เป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข ให้เกียรติมาเยี่ยมถึงบ้านมาทาน กาแฟหมูย่างตอนเช้า และหลังจากนั้นท่านอนุทินก็ขณะดำรงตำแหน่ง รองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานแต่งของ คุณสสสุนัชชา เมื่อ เกือบสองปีที่แล้ว อันนี้ถือว่าก็ให้เกียรติกับเรามาก เพราะผมยืนยันเสมอว่า ในทางการเมืองเนี่ย พวกเดียวคนละพรรค อาจจะดีกว่าพรรคเดียวคนละพวก พวกเดียวคนละพรรคอาจจะดีกว่าพรรคเดียวคนละพวกนะแต่ว่าวันนี้ผมยืนยันว่าผมยังอยู่ประชาธิปัตย์ยังไม่เคยรับปากใคร ต้องรออีกระยะหนึ่งนะต้องรออีกระยะหนึ่งครับ
ครับทีนี้ในใน
ที่ผ่านมามีมีมีคนมาติดต่อพูดคุยด้วยนี่กี่พรรคแล้วอะคะ
ก็ประมาณสามพรรค
มีพรรคอะไรบ้างอะคะ
ก็เนี่ยแค่นี้ อย่าไปเปิดที่เขายังไม่ได้มาที่ติดต่อมาก็อย่าไปพูดเขาดีกว่า
อ๋อไปติดต่อทางโทรศัพท์ก็มี
นะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสัญญาณที่ดี
ค่ะ
ในฐานะก็เกียรติเรานะฮะส่วนการพิจารณาเราจะ ไปไหนอย่างไรเนี่ย มันมันเราต้องเก็บข้อมูลแล้วก็มาพิจารณากันค่อนข้างละเอียดเรานี่คือการเมืองระดับชาติไม่ใช่การเมืองท้องถิ่น นะการเมืองระดับชาติ
คือหมายความว่ามีทั้งมาหาส่วนตัวแล้วก็โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ครับ
เอา
ในในในส่วนของพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยคุณสมชาย ดูแลอยู่สองเขตแล้วตอนนี้ระหว่างทีนี้ส่วนที่เหลือเขตหนึ่งกับเขตสองเนี่ย ได้มีการที่จะพูดคุยกันที่จะรวมทีมกันไปอยู่ในพรรคเดียวหรือไม่ยังไง
ก็ชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วว่าเขตหนึ่งและเขตสองเขาไปภูมิใจไทย
คือมีในความคิด
ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผมถามแล้ว นะเมื่อวานผมไปนั่งบ้านกำนันนงก็มีคนประมาณสี่ห้าร้อย ก็ก็ได้ประกาศชัดเจนบนเวที
ว่า
นะว่าเขาไปภูมิใจไทย
ค่ะ
ทีนี้ตรังเนี่ยตอนนี้ชัดเจนแล้วสองเขต
ค่ะ
ยังเหลือสามกับสี่ซึ่งต้อง รออีกระยะหนึ่งนะรออีกระยะหนึ่ง
แล้วแล้วทางตัวเอ่อท่านกำนันนงเองเอ่อเชิญเชิญท่านด้วยไหม
ก็
เชิญไปร่วมพรรคเดียวกันไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีนะมันเป็นระดับโน่นเขา ถ้าจะเชิญมาไม่ใช่ระดับจังหวัดนะระดับ
หมายถึงว่าเมื่อในในสองสองเขตก็ไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไปด้วยกันเนอะอะไร
คือคือ คือคุณเนวิน เบอร์หนึ่งมาแล้วเนี่ยถือว่าการเชิญนี้จบแล้วอยู่ที่เราตัดสินใจ
ค่ะ
อยู่ที่เราตัดสินใจนะ
อ๋อเหรอแล้ววันนี้หมายความว่าเขตหนึ่งกับเขตสองนี่คือเขาวันนั้นจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วผมผมทราบมาว่าจบแล้ว
เหลือแต่สามกับสี่
ครับ เหลือสามกับสี่ อันนี้ต้องรอสักพักหนึ่งเพราะว่าการเมืองระดับชาติต้องรอบคอบ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอบคอบแล้วคำนึงถึงหลายเหตุผล นะหลายเหตุผลประกอบด้วยมวลชนพื้นที่ และก็ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่หลายส่วนประกอบกันเพราะเรามาจากตรงนี้
ค่ะ
เพราะนั้นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่มันมันยังไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เท่าที่ซาวเสียงสมาชิกในพื้นที่ทั้งสองเขตนะคะเขาว่ายังไงบ้างคะควรจะยังอยู่กับพรรคหรือว่าเออประชาธิปัตย์หรือว่าควรจะย้ายเท่าที่เท่าที่ซาวเสียง
มันมันมันก็มีหลายฝ่ายนะแต่ว่าต้องยอมรับกระแสภูมิใจไทยเขาดี เขาดีในพื้นที่กระแสภูมิใจไทยเขาดี
ค่ะ ค่ะ
เขา
ถ้าจะอ่าเชิญค่ะ
นะดูภาพรวม ต้องดูภาพรวม เราก็อยู่ที่นี่มานาน เราก่อกำเนิดเกิดร่างขึ้นจากที่นี่ นะฮะแต่ว่านั่นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเป็นข้อมูลสำคัญ แต่ว่าเราต้องนึกไปด้วยว่าเราเริ่มต้นจากที่นี่ ส่วนจะไปไหนสักทีเนี่ยเราก็เหมือนย้ายบ้านอะ บ้านเราอยู่มาหลายสิบปีเราย้ายบ้านเราก็ต้องคิดหน่อยว่าเอ๊ะบ้านเราอยู่มาตั้งนานเราก็มีความผูกพัน นะแต่ว่าปัจจัยทางการเมืองมันไม่เหมือนกับ เรื่องบ้านอยู่ มันประกอบด้วยมวลชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ทีมงาน และก็เหตุผลอีกหลายอย่าง
ค่ะ
นะ
ครับหลังจากที่ทางคุณเฉลิมชัยในลาออกจากหัวหน้าพรรคนี่ ได้มีการพูดคุยกับคุณสมชาย
โทรศัพท์มาเกือบทุกวัน
เรียบร้อย
นะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้ก็มาเยี่ยม
มาเยี่ยม
วันอังคารผมยังไม่เยี่ยมผมฮะ
การมาเยี่ยมคงจะเป็นการพูดคุยกันทิศทางที่จะไป
ผมว่าผมอยากทราบทิศทางการเมืองแก
อยู่พรรคใดพรรคหนึ่ง
ว่าแกจะไปทางไหนยังไงจะเลิกแล้ว อ่า แกจะไปต่อหรือแกพอแค่นี้เนี่ยวันอังคารจะรู้ ว่าแกไปไปยังไงเอายังไงนะฮะเพราะอย่างน้อยที่สุดการลาออกครั้งนี้ก็ถือเป็น วิกฤตของประชาธิปัตย์ และก็ยังไม่มีทีท่าว่า ใครสามารถพูดได้ว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคใครจะเป็นเลขาธิการยังพูดไม่ได้มันก้ำกึ่งตลอด นะ
ตัวตัวคุณเดชอิศล่ะคะติดต่อมาบ้างไหมคะ
เด็กที่ก็โทรมาคุยทุกวันเหมือนกันนะ ก็ยังไม่ชัดเจนแกก็ต้องรอคุยกับเฉลิมชัยเพราะเฉลิมชัยนี่ปิดเครื่องตลอดไม่รับสายใครเลย
ครับ
ยกเว้นสายผมคนเดียว
ค่ะ
ไม่รับสายใครเลย
แล้ว คุณคุณเอ่อคุณเฉลิมชัยก่อนที่จะลาออกเนี่ยเขาได้มีการคุยกันมาก่อนบ้างไหมคะกับกับตัว
ไม่เลยไม่ได้คุยเลยแล้วแกปิดเครื่องเป็นสิบวันคงไม่คิดหนัก
ไม่มีใครคิดเลยใช่ไหมคะ
ก็แต่ผมว่าสาเหตุหลักก็น่ามาจากเรื่อง ที่คนของเราไปร่วมกับเพื่อไทยไปเชิญ พรรคประชาชน ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ไปบอกว่าถ้าพรรคไปร่วมจะขอลาออกจากสส อะไรทำนองนี้
ค่ะ
แกคงคับแค้นใจถ้าแกจะไปร่วม กลายเป็นว่าไปฆ่าเพื่อนคน ทิ้งไป ถ้าไม่ร่วมก็อยู่ในสภาพอย่างนี้ ใช่ไหมก็เลยทำให้คับแค้นใจหลายอย่างสุดท้ายก็คุณธนิตก็แอบ เซ็นใบลาออกในคืนนั้น เพื่อไปรับตำแหน่ง รัฐมนตรีในกลุ่มของเพื่อไทยแปดคนที่ลาออกไป นะ
ค่ะ
สุดท้ายก็นารินไม่ได้ ครับ
ทีนี้
ผมว่าสองปัจจัยทำให้แกรู้สึกว่าคนใกล้ชิดทั้งนั้นแก ไปตามแกคนหนึ่งก็ล้นแก้ว อีกคนนึงก็แอบหนีออกไปอะไรทำนองนี้อาจจะทำให้แกคับแค้นใจ
เหมือนกับว่าคุณเฉลิมชัยนี่ไม่สามารถคุมคนในพรรคได้
ก็
ก็เลยทำให้เกิด
มันส่วนใหญ่แกยังคุมได้นะเพราะว่าเสียงเหมือนการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคนี่เสียงมันมาจากสามส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งมาจากตัวแทนท้องถิ่น อดีตรัฐมนตรีอดีตกรรมการบริหารพรรคอะไรพวกนี้ เปอร์เซ็นต์ส่วนที่สองอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสสในพรรค ซึ่งจริงๆคุณเฉลิมชัยแกคุมอยู่
ครับ
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นเสียงของ กรรมการบริหารพรรค เสียงสสสี่สิบ
ครับ
สสส่วนใหญ่ก็ยังอยู่
ครับ
นะ
ทีนี้ถ้าให้คุณสมชายประเมิน สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ณวันนี้เนี่ย ถ้าให้คุณสมชายประเมินเนี่ยมันจะไปทิศทางไหน
ผมว่ามันอยู่ที่คุณเฉลิมชัย อยู่คุณเฉลิมชัย หายพิสิทธิ์ได้ก้าวกลับมาหรือเปล่าหรือจะมีใครตัวจากไหนมาแทนผมว่า ต้อง อยู่ที่คุณเฉลิมชัยคนเดียว เพราะเป็นคนคุมเสียงสองส่วนนี้อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ หรือถ้าคุณเฉลิมชัยบอกว่า ไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวแล้ว ผมพอแค่นี้แล้วก็เป็นเรื่องของ ในพรรคก็ต้องไปดำเนินการกันเอง ต้องไปหาเสียงเองอะไรเองแต่ถ้าคุณเฉลิมชัยบอกว่าต้องไปทางนี้
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงของ voter ก็ต้องไปตามนั้น
ครับ
นะ
ตอนนี้
ถ้ามองถึงประเด็นเรื่องของพื้นที่ภาคใต้เนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่าภูมิใจไทยนี่เขาตั้งธงใหญ่ ที่จะเอาสสให้ได้ถึงสามสิบคนเนี่ย ก็ที่จริงในเรื่องนี้ได้คุณสมชายประเมินเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ผมว่าถ้า ดูแนวโน้มก็ โอกาสสูงนะเพราะ หนึ่งก็เป็นรัฐบาล ใช่ไหมสอง กระแสก็ดีช่วงนี้กระแสก็ดี หลายคนก็แห่เข้าไปไปไปในภูมิใจไทยมากไม่จะไปเป็นกลุ่มของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ของเองเพื่อนผมอะ
ค่ะ
รัฐมนตรีเองก็เพื่อนผมลูกหมีก็เพื่อนผม ก็ไปกันหมดแล้วมีกลุ่มของ สุราษฎร์ ป้าโสนายกอบจพี่จมูลกาญจนะนี่กลุ่มนี้ก็จะไปด้วยได้ข่าวว่า ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันมันมันเยอะแยะจาก ประชาธิปัตย์ทั้งนั้นส่วนใหญ่ก็ไปกันหมด
ครับ
ไปกันหมดผมว่าแนวโน้มก็อาจจะทำได้ถึงสามสิบ
ครับที่ว่าตาม
หรือว่าเกินสามสิบ
ผู้นำของภูมิใจไทยเขาได้ประเมินไว้นะครับ
ใช่ใช่
สามสิบคนสามสิบเก้าอี้ทีนี้นโยบาย
เฉลิมชัยอยู่ยังอยู่ประชาธิปัตย์ผมไปไหนไม่ได้ผมเคยพูด
ครับ
เคยพูดกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการด้วย บอกว่าถ้าเฉลิมชัยอยู่ไหนผม ผมจะแยกจากเขาไม่ได้เพราะเราเพื่อนดีกันมาก เคยพูดอย่างนั้น
สรุปแล้วก็คือจะต้องฟังเสียงคุณเฉลิมชัยนิดหนึ่ง
ก็มันเพื่อนเพื่อนกันต้องฟังรอวันอังคารรอวันอังคาร
วันอังคารนี้ถึงจะทราบ
ผมคิดว่าพฤหัสผมจะให้ข่าวได้ชัดเจน รอวันอังคารอย่างเดียวผมต้องคุยเขาก่อน
ตอนนี้ที่ที่พูดถึงว่าในกลุ่มของในกลุ่มของคุณเฉลิมชัยที่มีสสอยู่ในขณะนี้ตอนนี้นี่มีประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ
ก็ผมว่าประมาณสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด
เออ
นะสิบเจ็ดสิบแปด
แล้ว เออและ
มีกลุ่มอาวุโสไปสาม นะแล้วก็มี ล่าสุดก็มีหัวออกไปสี่ เจ็ด
ค่ะ
เจ็ดก็เหลือสิบแปดแล้วยี่สิบห้า
สิบแปดนี่รวมทั้งสสของเราทั้งสองท่านด้วย
แล้วก็รวมหมดนะ
ค่ะ
รวมหมดนะ
ทีนี้หมายความว่าเออถ้าถ้าถ้าตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งหลังจากฟังคุณเฉลิมชัยแล้วเนี่ยอันนั้นคือหมายถึงว่าเป็นเป็นคำตอบสุดท้ายเลยใช่ไหมคะที่จะส่งผลให้เกิดเกิดการตัดสินใจในวันนั้น
ผมว่าวันวันพฤหัสอย่างน้อย
ค่ะ
จะจะชัดเจน
ค่ะ
ผมต้องรอฟังคุณเฉลิมชัยนิดนึง
ถ้าไปก็ไปกันหมดทั้งสองท่าน ไปไหนก็ไปด้วยกันทั้งสองท่านของเราคุณคุณ
เราก็ มันมันก็แยกไม่ได้
อ่า
แยกผมแยกยังไง
ค่ะ ใช่
แยกไม่ได้ต้องไปแนวเดียวกัน
ค่ะเสร็จแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้คือทางเอ่อแยกอีกแล้วตั้งแต่เราเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมคะไม่อยากให้มีความแตกแยกอีกแล้วถ้าไปไหนก็จะไปด้วยกัน เออคือทั้งคุณทวีด้วยเขตสามเขตสี่ด้วยหรือว่าถ้าจะมีเขตหนึ่งด้วยอะไรก็ตามคือไปไหนก็จะไปด้วยกันเพื่อจะไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าแตกแยกกัน
ใช่ใช่ผมผมเคยพูดเคยพูดอยากไปด้วยกันผมเคยพยายามชวนเขามาอยู่ประชาธิปัตย์
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงก่อนที่ท่านเฉลิมชัยยังไม่ลาออกนะประชาธิปัตย์เราอยากไปด้วยกันเพราะว่า คุณถนอมพงษ์เนี่ยผมเป็นคนเสนอชื่อ
ค่ะ
ที่พูดจริงๆ หลังจากที่ผม ไม่เชียร์ประชาธิปัตย์ในเขตนั้นแล้วผมเป็นคนเสนอชื่อ
ค่ะ
ผ่านกำนันนง จริงๆกำนันนงก็จะเอาสจชัยวัฒน์เนี่ยประธานสภาเนี่ยคนเนี้ย แต่ผมเป็นคนคัดค้านเพราะว่าเพิ่งเลือกไป เพิ่งเลือกสจไป ผมเลยเสนอชื่อ ถนอมพงศ์ ก็ได้รับการตอบรับ แล้วก็คุณทวีก็เป็นที่รู้ว่าผมไปเริ่มทำการเป็นปี
ค่ะ
ในช่วงที่จะไปล้มคุณสาธิต ล่วงหน้าเป็นปีแล้วไปจัดงานรวมพลคนไม่สาธิต แล้วก็เป็นที่มาจากคะแนนห้าพันคะแนนของทวีล่าสุด ขึ้นมาหกหมื่นกว่า
ค่ะ
เพราะว่าทุกพลังรวมหมด
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งสี่เขต เขต
ค่ะ
เที่ยวนี้ก็ รอวันพฤหัส
ค่ะ
แต่ว่าเขตหนึ่งเขตสองนี่โอเคแล้วก็ภูมิใจไทย
เขตหนึ่งเขตสองเขตเขตสองคือคุณทวี
คุณทวีสุรบาล
แล้วเขตหนึ่งล่ะคะ
เขตหนึ่งนายกเอกนายกอบต บ้านควร
บ้านควร
เป็นหลานของกำนันนง
ก็คือเปลี่ยนคุณ
ถนอมพงศ์ถนอมพงศ์เขาก็มีปัญหากับกำนันนง
สสถนอมพงศ์ อ่า อันนั้นคือชัดแล้ว
ฮะก็เปลี่ยนคนใช่
ค่ะ ค่ะ